ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง Invest Now นะครับลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้ครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งโครงการดีๆจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งตลอดทั้งเดือนนี้ครับเพชรได้เชิญกูรูหรือว่าเน็ตไอดอลคนสำคัญนะครับที่จะมาอยู่กับเราตลอดทั้งเดือนนี้นะคือพี่นิ้วโป้งของเราเองครับซึ่งพี่ก็อยู่กับเราวันนี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่นิ้วโป้งครับ
สวัสดีครับเพชรครับ
ให้เลือกครับว่าจะเป็นกูรูหรือเป็นเน็ตไอดอลดีพี่ <laughs> ถ้าเป็นเน็ตไอดอลนี่ถ้าพี่นิ้วโป้งโพสต์ขายของก็จะ
<laughs> ครับ
รวยเละเลยนะ
<laughs> ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
น่าสนใจใช่ไหมครับ
<laughs> แต่เข้าใจว่ายังไม่ใช่ทั้งสองอย่าง
ยังไม่ใช่สองอย่างกระแสมันกำลังมาครับจริงๆแล้วหลายๆคนต้องรู้จักอยู่แล้วแหละว่าพี่นิ้วโป้งเนี่ยเป็นเหมือนเป็นลงทุนในทางของพื้นฐาน Fundamental หรือ
ครับ ครับ
VI ของเรานั่นเอง
ครับ
ก็เลยอยากถามถึงว่าหลายๆคนเลยเวลาเราผมโดนถามว่าเฮ้ยเป็น VI เปล่าหรือลงทุนแบบไหน
อืม
คนส่วนมากก็จะบอกว่าเป็น VI
ครับ
แต่ ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงเพราะส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าการที่เราอยากบอกว่าเราเป็น VI มันดูมีภาษีนะมันดูดีมันดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราเป็นคนออกกำลังกายเราแบบดูดีแต่จริงแล้วว่าเฮ้ยลงทุนเป็น
อืมอืมครับ
VI เนี่ย
ครับ
มันเริ่มยากมันหรือว่าต้องเริ่มยังไงบ้าง
อ่าครับก็ก่อนอื่นเล่าให้เพชรฟังก่อนว่าจริงๆนักลงทุนในตลาดเนี่ยก็มีทั้งมีรูปแบบการลงทุนหลายๆแบบมีตั้งแต่ตามข่าวเล่นตามกระแสเล่นตามไลน์หรือว่าอาจจะใช้ชาร์ตใช้กราฟเทคนิค
ครับ ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
ซึ่งจริงๆทุกวิธีเนี่ยไม่สำหรับตัวพี่เองนะ
ฮะ
ไม่ได้มีวิธีไหนดีกว่าวิธีไหน
อืม
ตัววิธี fundamental ดูพื้นฐานหรือ
ครับ
VI
ครับ
value investing เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีเหล่านั้น เพียงแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันมีกระแสเพราะว่าการลงทุนแบบ
อืม
VI ให้ผลตอบแทนที่สูง
ในระยะยาวด้วยนะ
เมื่อใช่เมื่อมองในระยะยาว
ครับ
แล้วก็รูปแบบของการลงทุนแบบ VI เนี่ยมีความสมเหตุสมผลยึดโยงกับการทำธุรกิจจริง
อืม ครับ
เป็นการลงทุนในหุ้นที่มีความเหมือนกับการทำธุรกิจ
อืม
ไม่ได้จับจ้องอยู่ที่ราคา
ครับ
คอนเซปต์ของมันเลยจะดูดีเป็นพิเศษ
ดูดีเป็นพิเศษ
ครับครับ
มันก็เลยเหมือนว่าแล้วเรายังมีเหมือนแบบศาสตราจารย์ในด้านการลงทุนห้องพื้นฐานอย่างดรนิเวศแบบเนี้ย
อ่า ครับ อ่าใช่
ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อายที่จะบอกใครนะถ้าเราลงถึงแม้ว่าพอร์ตในหุ้นเราจะติดดอยหรือจะแดงเถือกแต่เราบอกว่าเราเป็น
<laughs> ครับ <laughs>
VI เราเอ้ยเรารอได้ไม่เป็นไรแบบนี้
เขาเรียกว่าไม่ได้ติดดอยแต่ซื้อคอยที่ราคาเป้าหมาย
โอ้ยผมชอบคำนี้
<laughs> อ่า
ขอซื้อขอซื้อ
ครับซึ่ง
คือ
ของ VI เนี่ย การเป็นเนี่ยไม่ได้ยากนะ
ฮะ
ก็เป็นการศึกษาทางด้าน Fundamental แล้วก็หลักการของ
ครับ
VI เนี่ยถ้าสมมุติเราอ่านในหนังสือจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
ก็หลักๆมันจะมีอยู่ประมาณ3ข้อนะครับข้อแรกคือเขาเรียกว่า
ฮะ
the right VI attitude
อืม
คือมีทัศนคติในการลงทุนที่ถูกต้อง นะครับมี mindset ในการลงทุนที่ถูกต้อง เช่น เป็นการมองการซื้อหุ้นคือการลงทุนในธุรกิจ
อืม
ยึดโยงระหว่างตัวอักษร 3-4 ตัวเนี้ยกับธุรกิจจริง
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ในบรรดาวิธีการลงทุนทั้งหมดเนี่ยวิธีเนี้ย เป็นวิธีเดียวที่มีการยึดโยงแบบจริง ๆ จังๆ
ครับ
ถึงได้ศึกษาพื้นฐานธุรกิจได้
ก็คือต้องรู้แหละว่าบริษัทนี้เขาทำอะไร
ถูกต้อง
คู่แข่งเขาเป็นใครในอุตสาหกรรมที่เอ๊ะมันเสี่ยงหรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ข้อ 2 ก็เป็นเรื่อง intrinsic value ก็คือเรื่อง
ครับ
มูลค่าที่แท้จริง มันมีวิธีในการประเมินมูลค่าหุ้นอยู่
อืม ครับ
แล้วก็ข้อ 3 คือ margin of safety margin of safety ก็คือส่วนเผื่อความปลอดภัย
อืม ครับ
ก็คือบอกว่านักลงทุนเนี่ยรู้จักหุ้น รู้จักการทำธุรกิจ คำนวณ intrinsic value หรือว่ามูลค่าที่แท้จริงแล้ว
อืม
ต้องรู้จักรอคอยด้วย
ครับ
เพราะว่าเราต้องการจะซื้อ good stock ที่ good price
อืม
อ่า
จริงๆแล้วรวบรวมมาทั้งหมดทั้ง3ข้อเนี่ยข้อแรกก็คือเป็นเหมือน
ครับ
right attitude ที่เป็น VI แล้วก็มีเรื่องของ
ครับ
intrinsic value เรื่องที่3คือ
intrinsic value ครับ
margin of safety
ใช่
3คำนี้รวมกันสุดท้ายแล้วมาเป็นขีดเส้นใต้ไว้ว่า
ใช่
ซื้อ good stock at good price
at good price ใช่ ซื้อหุ้นดีที่ราคาต้องดีด้วย ราคาดีคือราคาแบบราคาที่เราได้เปรียบอะราคาถูกอะอืม
ครับ ก็คือเรื่อง margin of safety นั่นแหละคือแล้วแต่คนแล้วแต่แบบงั้นอยากมีคำถามหนึ่งว่า
ใช่ ครับ
ในวันที่เรา ใกล้เกษียณล่ะในวันที่ VI มันต้องมีการศึกษาเยอะอะไรขนาดนี้ต้องถือหุ้นอยู่ในระยะเวลาประมาณหนึ่งมีการประเมินมูลค่าของมันประมาณหนึ่งถ้าเราสมมุติในวัยที่เราจะใกล้เกษียณแล้วพี่นิ้วโป้งแล้ว
อืม อืม ครับ ครับ อืม
VI มันจะตอบโจทย์ไหม
อ๋อ หมายถึงสำหรับคนที่ใกล้เกษียณแล้วก็อยากจะเริ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<coughs> คืองี้ พี่มีความเชื่อว่าวิธีการลงทุนแบบนี้ตอบโจทย์ในทุกสถานการณ์
ในทุกวัยด้วย
ในทุกวัยครับ
อืม
สำหรับคนที่ใกล้เกษียณเช่นอายุ 50 กว่า
ครับ
ประเด็นที่ 1 คือจริงอยู่ใกล้เกษียณนะครับ แต่อย่าลืมว่าจะต้องอยู่ไปอีกอย่างน้อยต่อให้เกษียณ 60 นะ
อืม
ตีไปเลยครับ 25 ปี
อืมใกล้เกษียณแต่ยังไม่ใกล้
จ้าครับยังต้องใช้เงินอยู่นะครับ
<laughs> ครับ
ซึ่งสมมติเดี๋ยวนี้คนเราก็ต้องตีไปแล้ว 85
ครับ
คำถามคือถ้าสมมติโจทย์คือคุณมีเงินก้อนหนึ่ง
ครับ
เป็นเงินจากกบขเป็นเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นเงินจากอะไรก็ตามเนี่ยเงินเก็บเงินสะสม
อืม
ในวันที่หยุดรายได้หยุดจาก 60 หรือจาก
ครับ
55 รันไปจนถึงอายุ 85 การจะเก็บดอกผล
อืม ครับ
จากเงินเหล่านั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดมันคือการสร้างพอร์ตลงทุน
อืม
ภาษาเทคนิคนิดนึงเขาเรียกว่า income focus
ครับ income focus ครับ
เป็นสร้างพอร์ตแบบ income focus ก็คือโฟกัสไปที่รายได้โฟกัสที่ income
รายได้ให้ไม่เหมือนกับว่าเรายังมีรายได้สม่ำเสมอกลับเข้ามา
ถูกต้องเพราะว่าหลังจากนั้นเราไม่มีรายได้จาก
อืม
active income
ครับ
ดังนั้นเราต้องสร้าง portfolio ที่เป็น income focus คือมองที่เงินปันผล
อืม
ซึ่งเป็นพอร์ตของคนเกษียณเนี่ยอาจจะมีพอร์ตหนึ่งที่เป็นพอร์ต income focus
ครับ
เลือกหุ้นปันผล เลือกหุ้นพื้นฐานดี เลือก
อืม
กองอสังหา property fund หรือ REIT
ค่ะ
infrastructure fund ลักษณะอย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง
อืม
คนที่อายุไปปลายอย่าง ไปปลายวัยเกษียณเนี่ย
ครับ
อย่างน้อย1พอร์ตต้องทำหน้าที่นี้ อ่า
แล้วมองว่ามันเป็นเรื่องของบางคนบอกว่าเฮ้ยหุ้นมันเป็นความเสี่ยงนะมันมีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน
ใช่ครับมีใช่ครับ แต่ หุ้นในระยะสั้น มีความเสี่ยงแน่นอนเพราะว่าหุ้นคือกิจการ
ครับ อืม
กิจการคือธุรกิจ
ครับ
ธุรกิจย่อมมีความเสี่ยง ขายได้มากขายได้น้อยเจอวิกฤตอะไรก็ตามชนสภาวะเศรษฐกิจดีไม่ดีหรือว่าวิกฤตพิเศษ
อืม ครับ
ธุรกิจ ต้องผ่านพ้นกับความเสี่ยง
อืม
เราเป็นผู้ลงทุนเราถือหุ้นเขาเราก็ต้องผ่านพ้นกับความเสี่ยงเช่นเดียวกันเพียงแต่
เราต้องอยู่ไปกับเขา
ถูกต้องเพียงแต่ว่าในระยะเวลาที่ยาวนานพอ
อืม
พอร์ตที่มีหุ้นหลายๆตัว
ครับ
กระจายอยู่ในหลายๆ sector
อืม
มองภาพรวมทั้งหมดมันจะเป็นขาขึ้น และจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับประมาณ
อืม
10-12%
ครับ
ต่อปี
อืม
ปัจจุบันหุ้นยังเป็น asset ที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีที่สุด ดีกว่าทอง
อืม
<laughs> ดีกว่า การลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ
อืม ซึ่งไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่หรือไม่ว่าจะวัยไหนถึงแม้ว่าจะใกล้เกษียณแล้วก็ตามใช่ไหมครับพี่โป้งก็ยังมองว่า หุ้นเนี่ยแหละมันก็ยังเป็นสินทรัพย์อะไรที่ยังควรจะให้ความสำคัญในการลงทุน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่เกษียณไปแล้ว
ครับ
สมมุติว่าเราอยากจะได้รายได้อะไรที่เข้ามาสม่ำเสมอสร้างสินทรัพย์อะไรบางอย่าง
ใช่ครับ อืม
ซึ่งพอร์ตหุ้นเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมาะสม
เหมาะสมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเพชร2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราคนไทยตกใจเรื่องคำว่าดอกเบี้ย0%
ครับ อ่าใช่ใช่มันมีกระแสทางแบงก์บางแบงก์
อ่า
<laughs> ที่เหมือนพยายามปรับออกมาว่า 0%แล้ว
ครับ ครับ อ่า
แล้วบางยิ่งมีข่าวกระแสเมืองนอกอีกว่า negative rate
อ่า ใช่ครับ
ดอกเบี้ยติดลบ
ใช่
คนเรายิ่งแตกตื่นเฮ้ยเดี๋ยวนี้ฝากเงินเนี่ยเราต้องเสียเงินให้กับแบงก์ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
เอาสู้งี้เอาเงินฝัง
ใช่
ฝังไหไว้ดีกว่าไหม
<laughs> ใช่ใช่คือในยุคสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ฝากเงินแบบสิ้นคิดเลยนะเอาแบบรุ่นสมัยพี่เด็กๆเลยนะ
ฮะ
ฝากแบบสิ้นคิดดอกเบี้ย12%
โห
น้องๆ ใหม่รุ่นใหม่ๆนี่อาจจะเกิดไม่ทันนะครับอาจจะนึกไม่ออกประเทศไทยเคยมีดอกเบี้ย12%
ครับ 12%นี่เท่ากับหุ้นเลยนะ
เท่ากับหุ้นเลยครับเงินฝาก1 ล้านบาทนะฮะได้ดอกเบี้ยไป up book ตอนสิ้นปีได้มา 120,000อ่ะ
ครับ แถมแบบได้แบบชัวร์ๆด้วย
ได้แบบชัวร์ๆด้วยครับแต่ว่า 20 ปีที่ผ่านมาดอกเบี้ยมันลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดตอนนี้
อืม ครับ
เราเริ่มพูดถึงดอกเบี้ยแบบ0%หรือติดลบแบบที่เพชรว่า
ครับ
มันจะกระตุ้นคนจำนวนมาก
อืม
ที่อยู่ห่างจากตลาดหุ้น
ครับ
ให้คิดถึงคำว่า invest now
อืมเหมือนชื่อโครงการ
คุณต้องลงทุนตอนนี้ใช่เหมือนชื่อโครงการ
ชื่อโครงการแบบนี้
ใช่เพราะว่า ฝากเงินกินดอกไม่รอด
ครับ
จะต้องมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งวิธีการทำที่สุดมันคือ invest now ครับ
อืม ไหนจะเงินเฟ้อ3%เนอะ
ครับ
ไหนจะฝากดอกเบี้ยอีกไม่คิดติดลบอีกไหมบวกเป็น4-5%แล้วถ้าวางเงินอยู่เฉยๆแล้วไม่ได้มีความรู้ไม่ได้คิดจะเริ่มต้นอะไรสักอย่าง
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ครับ
แต่ว่าพออยากจะเริ่มต้นเนี่ยที่บอกว่าหลักหลักตอนแรกๆเลยที่บอกว่าหลัก
อืม
VI มี3 สิ่ง
ครับ ครับ
ไอ้วิธีการเตรียมตัวเนี่ยเราต้องรู้ในบริษัทลึกขนาดไหนเพื่อที่เราป้องกันความเสี่ยง
อืม ครับ
ได้ประมาณหนึ่งเพราะจริงแล้วว่า ในอนาคตเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญจุดเนี้ยแล้วยิ่งเราเกษียณอีกมันเหมือนเป็นเรื่องที่เรายอมรับความเสี่ยงได้น้อยมาก
อืมอืม
แล้วเราควรจะให้ความรู้ลึกในอุตสาหกรรมแต่ละตัวที่ลงทุนมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับก็ ถ้าสมมติโฟกัสไปที่พอร์ตสำหรับคนใกล้เกษียณเลยนะ
ครับ
ตัวหุ้นตัวการทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีความ เขาเรียก good fundamental คือพื้นฐานดี แต่ถามว่าหุ้นอะไรล่ะที่พื้นฐานดี
อืม ค่ะ
รายได้เพิ่มกำไรเพิ่ม
อืม
เราหลับตานึกดูว่ามันมีธุรกิจอะไรที่รายได้เพิ่มกำไรเพิ่ม
ครับ
เช่น
อืม
ถ้ามีกิจการหนึ่ง
ครับ
ขยายสาขาไปตลอด
ครับ
นะครับ ยอดขายเพิ่มตลอด
อืม
และกำไรไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์คือไม่มีอะไรที่จะทำให้ประหลาดใจได้นะ
อืม ค่ะ
ไอ้ธุรกิจแบบนั้นอ่ะคือธุรกิจ good fundamental
อืม
ภาษาของ Warren Buffett ในหนังสือเนี่ยเขาจะเรียกว่า
ครับ
predictable การทำธุรกิจสามารถคาดหวังคาดเดาผลประกอบการได้
อืม ค่ะ อืม
ด้วยเหตุนี้พอร์ตของคุณปู่เนี่ย
คุณปู่
ถึงได้แบบเป็นธุรกิจที่แบบใบมีดโกน
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้า ซอสมะเขือเทศ
อืม นี่เป็นพื้นฐาน
เป็นพื้นฐาน predictable
ที่กำไรเติบโตขึ้นเรื่อยๆสามารถคาดเดาได้แต่เราหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยมาต่อหนึ่งว่าจริงๆแล้วไอ้หุ้นในกลุ่มพื้นฐานที่ดีๆแบบเนี้ย
ใช่ อืม ครับ
มันต้องมีกฎเกณฑ์หรือข้อคิดอะไรอีกเยอะแยะมากมายสำหรับช่วงนี้สำหรับโครงการ
ครับ ได้
Invest Now
ครับ
ลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้ก็ต้องเดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปพบกับทีน่าครับ